อู้ปลาตัวใหญ่มาก ปลาอะไรอะคะ มีจิ้มจุ่มมีอะไรกะเพราโอ้โอ้นี่นี่นี่ เดี๋ยวจอดรถตรงนี้ อ้าวอย่างนี้ถ้ามาสายกว่านี้ก็ไม่มีที่จอดรถดีเพราะว่าตรงนี้มันมีหลายร้าน แต่ที่จอดรถมีมีเท่านี้ สวัสดีค่ะต่ายอยู่ถนนสิรินธรนะคะบางพลัดกรุงเทพ ร้านนี้อ๋อเขาเปิดเที่ยงแต่เปิดแล้วใช่ไหม อีแรดบุฟเฟ่ทะเลเผา and หมึกซาซิมิ เอ๊ะร้านนี้ ร้านเปิดแล้วนะคะ มุดมุดหน่อยคลิปนี้ต้องมุด <laughs> ค่ะอุ้ยมีปูเป็นๆตรงนี้เลยอ่ะ อ๋อตอนกลางวันนี่คือจะปิด
ใช่ ลูกค้าร้านหนูเขาจะรู้ว่าต้องมาอย่างงี้ค่ะ
อ๋อร้านเปิดเที่ยงนะคะปิดกี่โมงคะ
ใช่ค่ะ ปิดประมาณสี่ทุ่มค่ะ
สี่ทุ่ม อันนี้คือปิดกันน้องๆเดี๋ยว
ใช่ แล้วก็มันแดดมันร้อนด้วยค่ะ หนูกลัวแบบพวกของ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์หน่อยนะคะ
ค่ะ
น้องอะไรคะ
แอมค่ะ
บุฟเฟ่นี่มีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
จะมี สี่เก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ แล้วก็อาหารอันเนี้ยค่ะที่เห็นอยู่บนบาร์ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกวัตถุดิบแล้วก็เอาไปสั่งให้ที่ร้านทำได้เพิ่มค่ะ เหมือนรายการเมนูเสริมจากในบิลอาหารที่เราให้สั่งอีกทีหนึ่งอะค่ะพี่
เสียค่าทำไหมคะ
ไม่เสียค่ะ ทำให้ฟรีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบส้มตำยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ร้านทำให้ฟรีหมดเลย อย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าพี่อยากกิน ยำปลาหมึกยำกุ้งสดเงี้ยพี่เลือกวัตถุดิบใส่จานแล้วก็เอาส่งให้น้องพนักงานทำให้ได้เลยค่ะพี่ สี่เก้าเก้า จะมีพวกกุ้งเผาผ่าหลังอย่างนี้ก็ทานได้ค่ะพี่ ตรงเนี้ยทานได้หมดเลยค่ะ
เมนูที่ร้านมีกี่เมนูอะคะ
โอ้โฮพี่เยอะมากมีแบบเป็นร้อยๆเมนูเลยพี่ แล้วก็จะมี เจ็ดเก้าเก้า ก็จะเป็นพวกเซตซาซิมิต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นปลาทูน่าแซลมอน แล้วก็จะมีพวกปูเนื้อเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซตของ เก้าเก้าเก้า ค่ะ แต่ว่ากุ้งมังกรอย่างกุ้งมังกรของ เก้าเก้าเก้า อะค่ะ บางวันน่ะค่ะมันก็จะเป็นกุ้งมังกรแบบเป็นๆ บางวันก็จะเป็นกุ้งมังกรไซส์ใหญ่เป็นไซส์ L อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยที่ร้านจะจำกัดปริมาณในการทาน คือทานได้ท่านละหนึ่งตัวค่ะ
ร้านเปิดมานานยังคะ
เพิ่งเปิดมาได้ อันนี้เข้าเดือนที่แปดค่ะพี่
ราคาสี่เก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า เก้าเก้าเก้าเน็ตไหมคะ
เน็ตค่ะ เน็ตค่ะ
รวมเครื่องดื่มทุกอย่างแล้ว
ใช่ แล้วก็ สี่เก้าเก้า ค่ะ ก็ทานกุ้งผ่าหลังได้แล้วค่ะพี่ จะมีกุ้งเผาผ่าหลังอะไรเงี้ยที่ร้านจะทำให้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีซุปทรัฟเฟิลด้วยค่ะ ที่ร้านหนูก็จะใช้เป็นเห็ดทรัฟเฟิลแท้ค่ะ เห็ดทรัฟเฟิลเป็นดอกๆเลยค่ะพี่แล้วก็ปั่นลงไปค่ะจะไม่มีครีมแบบพวกครีมแต่งกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยที่ร้านจะไม่ใช้ค่ะ
เห็ดทัฟเฟิลนี่ยังร้อนๆอุ่นๆอยู่เลยนะ หวานมัน อันนี้เราได้ซาซิมิมาก่อน สั่งแซลมอนปลาทูน่านะ เขาหั่นมาแบบชิ้นหนาๆอยู่นะคะ กินแซลมอน วาซาบิ เราต้องไปเอาตะเกียบก่อน กินซาซิมิปลาแซลมอนก่อนนะคะ ปลาแซลมอนเนื้อหวาน อันนี้จะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม ปลาแซลมอนเนื้อดีเนื้อหวานเลย อร่อย
Yellowfin ยำน้ำมันงาอร่อยมากเลยนะพี่
อะไรนะคะ
Yellowfin ยำน้ำมันงาสไตล์เกาหลีอร่อยมากค่ะ
เออยำค่ะ เอายำ
เอาไหม
เอายำค่ะ
เอาซาซิมิด้วยไหมคะ
ซาซิมิไม่เอาก็ได้เพราะว่ามีอันนี้แล้วเนอะค่ะ ทูน่าซาซิมิ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
Burn ชีส burn ไฟอะไรอย่างเงี้ยให้มันหอมๆค่ะเอาเราอบก่อนค่ะแล้วเราก็จะเอามา burn ไฟให้เขามีกลิ่นหอมอะค่ะทำให้ทุกโต๊ะเลย
อันนี้คือสองตัวกิโลเหรอคะ
สองตัวอันนี้ประมาณโลหนึ่งหรืออาจจะโลนิดๆอย่างเงี้ยค่ะบวกลบประมาณเนี้ยค่ะพี่
กุ้งมังกรย่างเนยนะคะ แล้วก็กุ้งมังกรย่างชีสสองตัวประมาณหนึ่งกิโลบวกลบ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด กุ้งมังกรตัวใหญ่เนื้อหนาแน่นนะคะ กุ้งมังกรย่างชีสต่ายมาสองคนก็คือคนละตัวนะคะ ก็เลยแบ่งกันคนละครึ่ง โอ้ยชีสเยิ้ม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด พอมีชีสด้วยอ่ะจะมีรสชาติเค็มๆนิดนึงนะคะ เค็มๆมันๆ ถ้าใครชอบเมนูซีฟู้ดแบบนี้นะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะ แล้วต่ายจะหาร้านอย่างนี้มาฝากอีกค่ะ อืม นี่เดี๋ยวจะกินกุ้ง กุ้งทอดกระเทียมเจียวนะคะ อันนี้เปลือกนิ่มนะ กินได้ทั้งตัวนะ สี่เก้าเก้าก็สั่งอย่างนี้กินได้นะ ใส่น้ำจิ้มสุกี้ เปลือกนิ่ม หอมกระเทียมเจียว ใส่น้ำจิ้มสุกี้ เข้ากันเพราะว่าจะมีรสชาติหวานๆ
อันนี้จะเป็นเมนูปลาตาเดียวคั่วพริกเกลือนะคะ
ดีกินง่ายดี เนื้อเขาหั่นมาชิ้นพอดีคำนะคะ ชิ้นลูกเต๋า หอมกระเทียมเจียว เนื้อปลาเขาจะทอดมาแบบนุ่มๆ เนื้อปลาเนียนเลยอ่ะ แต่ว่าเป็นน้ำยำแบบเค็มคล้ายๆพริกน้ำปลานะคะ แต่เนื้อปลาดี เนื้อปลาเนียน นุ่มๆ อันนี้อร่อยชอบอันนี้ ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ตัวใหญ่อยู่ ทอดมาแบบกรอบนะ น้ำจิ้มก็จะมีมะม่วง พริกแดง น้ำจิ้มนะคะ รสชาติก็จะเค็มนำนะ เปรี้ยวไม่ค่อยเผ็ด หอยเชลล์น้ำพริกเผา หอยเชลล์น้ำพริกเผา เป็นรสชาติแบบกลางๆนะคะ ไม่ได้รสชาติจัดนะ น้ำพริกเผาเขาจะทำแบบเค็มๆ นวลๆ นวลๆ นุ่มๆ เหมือนใส่นม รสชาติที่นี่นะ น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มปลาทอดกระพงราดน้ำปลา คือรสชาติเขาจะทำแบบรสชาติไม่จัดนะคะ อย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติไม่จัดนะ ก็คือเป็นรสกลางๆ ส่วนเนื้อหอยเชลล์อ่ะจะคล้ายๆลูกชิ้นปลา แน่นๆ เด้งๆ หนุบๆ อร่อยดี อันนี้อร่อยชอบ ชอบหอยเชลล์ ปลาตัวเบ้อเร่อเลย ปูปลาตัวใหญ่มาก
เกือบร้อยโลค่ะตัวนี้ซื้อมาแถมให้ลูกค้า
ปลาอะไรอะคะ
Yellowfin ค่ะทูน่า yellowfin ค่ะ
กี่กิโลคะ
อันนี้ตัวนี้ประมาณแปดสิบกว่าโลค่ะพี่
โอ้ตัวใหญ่มาก เอามาทำเมนูอะไรคะ
ใช่ เป็นซาซิมิแล้วก็ยำน้ำมันงาให้ลูกค้าค่ะ เป็นเมนูแถมพิเศษแล้วแต่วันที่เรือเราได้ของมา
โอ้ กุ้งผ่าผีเสื้อ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด กุ้งผ่าผีเสื้อเนื้อจะไม่ได้เด้งมากนะคะ ปูไข่นึ่งนมสด น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เขาจะทำเป็นรสแบบไม่ได้รสจัดจ้านมากนะ ไข่จะมันๆนะคะ นี่ดูไข่ แต่ว่าเป็นไซส์แบบไซส์ย่อมๆนะคะ ไซส์มินิ ไข่อ่ะจะมันๆดี โอ้ยไข่ ซาซิมิกุ้งมังกร นี่เขากำลังลนไฟ ปูเนื้อนึ่ง ไซส์ก็ประมาณเท่าฝ่ามือนะคะ โอ้อันนี้เขาทุบมาแล้ว ทุบมาให้แล้ว แต่ปูอ่ะสดอยู่เนื้อหวาน เอ้ยปูหวานอยู่ อืม อันนี้กล้ามใหญ่
ร้านอยู่ที่ถนนสิรินธรค่ะ อยู่ปากซอยจรัสลาภนะคะ ถ้าจำง่ายๆเลยก็คืออยู่ตรงข้ามห้างตั้งหัวเสงค่ะ
ปูหวาน ปูสด ยังไงช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวต่ายจะหาร้านปูหวานๆอย่างนี้มาฝากอีกค่ะ แล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอนหนึ่งทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ